ผมอยากจะให้ snack บ้านๆนะฮะให้มีตัวตนน่าสนใจมากขึ้น คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันจะมี shelf หนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างจะใหญ่โตก็คือ shelf ของพวก snack นั่นเองครับผมสังเกตเห็นว่าหลากหลายสินค้าที่ผมเคยไปเดินตามท้องถนนเนี่ยนะฮะมันมีสินค้าอีกมากมายเลยที่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาในร้านสะดวกซื้อพวกนี้ ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากจะให้ snack บ้านๆนะฮะให้มีตัวตนน่าสนใจมากขึ้น โดยที่เราจะมาเริ่มต้นที่การสร้างแบรนด์ปรับสูตรเล็กน้อย แล้วก็แต่งตัวให้กับเขาใส่บุคลิกให้กับเขานะฮะทำให้เขาดูมีตัวตน โดยผมจะเริ่มที่ข้าวแต๋นกันดีกว่าครับข้าวแต๋นรสคาราเมลครับเรามาเริ่มกันที่กฎ ห้า ข้อกันเลยครับที่ทำให้สินค้าทุกตัวดูดีมีตัวตนโดยฉับพลันกันเลยครับเริ่มที่แบรนด์กันก่อนนะครับผมจะใช้ชื่อว่ามันชี่นะครับมันชี่ภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าอาหารทานเล่นหรือของว่างนั่นเองก็คือ snack นั่นเองครับพอมาใช้เป็นภาษาไทยเนี่ยมันใช้คำว่ามันชี่นะมันมีคำว่ามันเหมือนกับยิ่งทานยิ่งกินยิ่งมันอะไรประมาณนั้นฮะทำให้มีอารมณ์ทางด้านความรู้สึกด้วย ต่อมาก็เรื่องของโลโก้ผมจะใช้เป็นลายมือเขียนให้ดูสบายๆนะครับมันจะได้รู้สึกถึงความ relax นะฮะโดยที่จะมีรอยกัดอยู่ด้านมุมซ้ายบนนะฮะมันบ่งบอกถึงความกรอบอร่อยนั่นเองครับส่วนสีนะครับผมใช้โลโก้สีเหลืองนะฮะมองเห็นเด่นจากที่ไกลเลยแล้วก็ล้อมด้วยสีน้ำตาลเข้มนะฮะโลโก้ตัวนี้เนี่ยเวลาเราจะใช้บนพื้น background อื่นๆมันก็จะมีขอบสีขาวเล็กน้อยเพื่อทำให้โลโก้มันดูโดดเด่นไม่จมไปกับ background นะครับส่วนรูปทรงผมจะเริ่มต้นที่อะไรที่มัน simple simple ก็เป็น standing pouch นะฮะคือเป็นถุงฟอยล์พลาสติกเนี่ยนะฮะแล้วก็มันสามารถตั้งได้ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูมีมาตรฐาน ต่อมาก็เรื่องของภาพนะครับภาพข้าวแต๋นเนี่ยข้าวแต๋นเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นวงกลมนะฮะมันก็มันสามารถวางซ้อนๆๆกันไปได้นะฮะก็ใช้เป็นข้าวแต๋นวางซ้อนกันโดยที่มีครีมคาราเมลอยู่ด้านบน แล้วก็มีไหลเยิ้มอยู่ด้านล่างด้วยนะฮะที่ทำให้ดูน่าทานนั่นเองส่วน background ด้านหลังเป็นลายเส้นบ่งบอกถึงความสนุกสนานนั่นเองครับส่วนจุดขายเนี่ย snack บ้านๆจุดขายที่เหมาะสมมันก็น่าจะเป็นอะไรที่มัน high fiber หรือครับหรือว่าจะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าไหมครับเรามาดูกันนะครับมันชี่ข้าวแต๋นรสคาราเมลครับ พอเห็นลักษณะของการวางข้าวแต๋นเป็น stack แบบนี้เนี่ยผมก็เลยได้ไอเดียอีกแบบหนึ่งก็คือว่าผมจะเราทำเป็นกระป๋องทรงกระบอกนะครับแล้วก็สามารถเวลาวางสามารถวางสไลด์ขนมทานได้นะฮะมันก็จะดูดีดูทันสมัยแล้วก็ดูเท่มากๆทีเดียวครับมาดูกันครับว่าดีไซน์ที่หน้าตาเป็นทรงกระบอกและวางสไลด์หน้าตาจะเป็นยังไงครับ ครับดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องช่วยยกระดับของสินค้าให้ดูดีมีราคาน่าทาน เพื่อนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้นั่นเองครับในคลิปหน้าเราลองมาดูกันนะครับว่าสินค้า snack บ้านๆเนี่ยผมจะเอาสินค้าอะไรมาใส่ในแบรนด์มันชี่กันต่อลองมาดูกันครับว่าสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่ผมคิดจะตรงกันไหมที่เพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่งครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแบ่งปันดีไซน์ไอเดียซึ่งกันและกันนะครับเพื่อให้ packaging ของบ้านเราดูดีมีชีวิตครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ